สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับดัน Clock Tower Basement ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ให้ทุกคนรับชมกันครับ โดยรายละเอียดที่ผมจะทำให้ดูในคลิปนี้เนี่ย ผมจะบอกกล่าวให้จบในคลิปเดียวเลยครับ ตั้งแต่วิธีการเข้าดัน วิธีการรับ quest ต่างๆ วิธีการแลกอาวุธ รวมถึงวิธีการ option ด้วยครับ เราจะพาทุกคนไปดูทั้งหน้างานจริง แล้วข้อมูลบางส่วนที่หน้าเว็บไซต์ของ จี จี ที ครับ ส่วนของ Clock Tower Basement นะครับ เราจะลงไปล่ามอนหรือลงไปฟาร์ม เราต้องมีเลเวลขั้นต่ำที่ สองร้อยสี่สิบ ครับ และดันนี้ก็จะอยู่ที่เมืองอาเดบารันหรือนากานั่นเอง เมื่อเรามาถึงนากานะครับ ก็ให้เราเข้าวาร์ปตรงนี้ไปได้เลย และก็ให้เพื่อนๆเดินไปที่จุดเหลืองที่โชว์อยู่บนแผนที่ครับ หลังจากนั้นให้เราคุยกับกล่องของขวัญครับ เลือกว่าลองแตะดู มันก็จะเปลี่ยนรูปร่างเป็น เอ็น พี ซี ต่างๆ อันนี้มันคือ เอ็น พี ซี ที่เราจะเอาไว้ใช้รับ quest ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมาแล้วไม่ได้สนใจเรื่องการรับ quest อยากจะลงดันเข้าไปฟาร์มเลยหรือไปหาวัตถุดิบนะครับ ให้เราคุยกับ Giant Spring ตรงนี้เข้าไปได้เลยครับ เลือกไปทางไหนก็ได้ มันจะพาเราเข้าดันไปทั้งหมดครับ นี่ก็คือหน้าตาในส่วนของแผนที่ Clock Tower Basement ครับ มันจะมีความคล้ายคลึงเหมือนแผนที่ High Orc ในสมัยก่อนที่เราลงมาล่ามอนในยุคคลาสสิกครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูข้อมูล monster ที่หน้าเว็บไซต์ของ จี จี ที นะครับ โดยมันจะมี monster ธรรมดาอยู่ ห้า ตัว แล้วก็จะมีบอสอยู่ หนึ่ง ตัวครับ โดย monster ที่อยู่ใน Clock Tower Basement เนี่ย มันก็จะเป็น monster เก่าแต่เอามาย้อมสีอย่างที่เพื่อนๆชอบแซวกันนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลูกมายาครับ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กธาตุดินเป็นเผ่าแมลงครับ เลือดอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้าน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอลิซาเบธครับ เป็นขนาดกลางธาตุมืดเผ่า demon เลือด เก้า ล้านเช่นกันครับ Extra Joker เลือด เก้าจุดหนึ่ง เอ็ม ครับ เป็นขนาดใหญ่ธาตุลม เผ่า demon ครับผม เจนนิเฟอร์ หรือไฮด้าแดงย้อมสี เลือดอยู่ที่ แปดจุดเก้า เอ็ม ครับ เป็นขนาดกลางธาตุมืด แล้วก็เป็นเผ่าปลาครับ สุดท้ายในส่วนของ monster ธรรมดา ก็จะคือ General Orc นั่นเอง หรือ High Orc Upgrade ครับ เลือดอยู่ที่ แปดจุดเก้า เอ็ม เป็นขนาดใหญ่ธาตุมืด สอง แล้วก็เป็นเผ่ามนุษย์ครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยผมได้ทำการ live stream บอกข้อมูลเพื่อนๆตรงนี้ไปบ้างแล้ว ข้อมูลหน้าเว็บของ จี ที นะครับ เลือดมอนมันถูกปรับมาเป็น สามสิบถึงสามสิบเจ็ด ล้านครับ ณ ปัจจุบันวันนี้ก็ปรับมาให้ถูกต้องกับ patch ที่เราเล่นอยู่ก็คือ แปดถึงเก้า ล้านนั่นเองครับ แต่ในอนาคตจะมีการปรับเลือดมอนเป็น สามสิบถึงสี่สิบ ล้านไหม ผมก็ต้องบอกเลยว่ามีการปรับครับ ก็ให้เพื่อนๆเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ด้วยสำหรับอนาคตเนาะ ท้ายก็จะเป็นในส่วนของ Goblin King ครับมันก็เป็น เอ็ม วี พี ใน map นี้นั่นเอง มีเลือดอยู่ สามร้อยสี่สิบสามจุดห้า เอ็ม เป็นขนาดกลางธาตุลมเผ่ามนุษย์ครับ ในส่วนของการอัปเดตเนี่ยผมขอข้ามไปเลยแล้วกัน เพื่อนๆสามารถมานั่งดูข้อมูลหน้าเว็บไซต์ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะพูดกันแค่ส่วนสำคัญก็พอ ต่อมาเราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูวิธีการรับ quest ที่ดันนี้ครับ ก็ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี รับ quest ครับ ซึ่ง เอ็น พี ซี ตรงเนี้ยแต่ละคนอาจจะได้ไม่เหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนไปทุกวัน หรือเปลี่ยนตามสถานการณ์ในแต่ละตัวละครที่มาคุยครับ เลือกหัวข้อที่สองครับ เข้าไปยุ่ง และหลังจากนั้นก็คุยกับเขาอีกหนึ่งรอบครับ มันก็จะมี Daily Quest ให้เราทั้งหมด สี่ Daily Quest ครับ Daily Quest แรกก็คือมื้ออาหารของปีศาจ Daily Quest ที่สองก็คือ mimic ของปีศาจ Daily Quest ที่สาม อาหารว่างของปีศาจแล้วก็ Daily Quest สุดท้ายคืออาหารมื้อพิเศษของปีศาจครับไอ Daily Quest สุดท้ายเนี่ยเป็น Daily Quest ประจำสัปดาห์ครับ reset ทุก เจ็ด วัน ส่วน สาม Daily Quest เป็น Daily Quest ประจำวันครับ reset ทุกตีสี่ในส่วนของ Daily Quest แรกนะครับ มันจะมีให้เราทำทั้งหมด สาม อันก็คือ Breakfast Lunch แล้วก็ Dinner ครับ ได้ หนึ่ง quest จากทั้ง สาม quest ครับ ไม่สามารถรับทั้งหมดได้เนาะ โดย Breakfast จะให้เรากำจัดมอนใน Basement หนึ่งร้อย ตัว Lunch สามร้อย ตัว แล้วก็ Dinner หนึ่งพัน ตัวครับ ให้เพื่อนๆรับ quest สุดท้ายก็คือ Dinner ครับ เพราะ หนึ่งพัน ตัวเนี่ยเข้าไปในนั้นน่ะกำจัดมอนมันแค่แป๊บเดียวครับ พื้นที่มันเล็กและมอนมันเกิดชุกชุม แถมยังได้ในส่วนของไอเทมที่เอามาไว้ใช้ option หรือแลกอาวุธมากกว่า Breakfast แล้วก็ Lunch ด้วยครับ ผมก็เลือก Daily Quest แรกก่อนเนาะ แล้วก็เลือกเป็นมื้อเย็นของปีศาจหรือดินเนอร์ที่เราพูดไปเมื่อกี้แหละครับ ถ้าอยากรู้ว่าเรารับ quest มาหรือยังครับ ให้กด Alternate U แล้วมันจะขึ้น quest ว่ามื้อเย็นของปีศาจครับ ถ้าใครรับ quest อื่นก็จะเป็นมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเช้าเนาะ มันก็จะขึ้นอยู่ว่าเรากำจัดไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำ มันก็จะเป็นศูนย์ทับหนึ่งพัน อยู่ครับ ต่อมาเป็น Daily Quest ที่สองครับ mimic ของปีศาจ เขาจะให้เราไปช่วยตามหา mimic ที่อยู่ในดัน Basement ตัวนี้ครับ ซึ่ง quest เนี้ยถ้าตามหน้าเว็บไซต์อ่ะ มันบอกว่าให้เราไปหาพิกัดตามที่โชว์อยู่ตรงนี้เลย น่าจะไม่ต้องไปทำการฆ่ามอนครับ เดี๋ยวผมทำ quest mimic ของปีศาจให้เพื่อนๆดูเลยครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วครับ และกด Navigator ให้เดินตามไปเนี่ย มันก็จะให้เรามาที่จุดณตรงนี้ครับ ในส่วนของ quest หา mimic เนี่ย ผมพยายามทำแล้ว มันทำไม่ได้แล้วออกมาแล้วมันก็ส่ง quest กับ เอ็น พี ซี ไม่ได้ครับ มันก็บอกว่าเรายังคงต้องเดินตามหา mimic ที่น่าสงสัยอยู่ครับ ถ้าใครทำ quest นี้สำเร็จแล้วก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ต่อนิดนึงแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเรายังเดินหาอยู่เดี๋ยวคลิปนี้มันจะค่อนข้างเสียเวลาและยาวเกินไปครับ ต่อมาเป็น Daily Quest ที่สามครับ อาหารว่างของปีศาจ มันจะเป็น quest ส่งของครับ สุ่มหนึ่งในสาม quest มาให้เรา อย่างของผมที่ได้เนี่ย จะให้ส่งในส่วนของ Cube Bloom ทั้งหมด หนึ่งร้อย อันให้กับ เอ็น พี ซี ครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมเข้าไปในดันแป๊บเดียวก็ได้มา แปดเก้า ชิ้นแล้วครับ ร้อย อันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับผม ที่เหลือก็จะมีส่งในส่วนของ Joker Y ร้อย อัน Shining Round Shell ร้อย อัน แล้วก็ Colorful Coral หนึ่งร้อย อันครับ ส่วน อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะได้ไม่เท่ากันเนาะ ในส่วนของ Joker กับ Cube Bloom เนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยแปดสิบ ล้านเท่ากันครับ ในส่วนของ Shining กับ Colorful Coral เนี่ยได้ สาม ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านเท่ากันครับผม สุดท้ายครับก็จะเป็น Daily Quest อาหารมื้อพิเศษของปีศาจ Daily Quest ตัวนี้จะทำได้ทุก เจ็ด วันครับ เขาจะให้กำจัดมอนทั้งหมด ห้าพัน ตัว เราฟาร์มกันอยู่นั้นสัก สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะครบครับ ในส่วนแรกวิธีการเข้าดันและวิธีการรับ quest ก็จบไปครับ แต่คลิปยังไม่จบ เราจะไปดูวิธีการแลกเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ option มันครับ option มันอ่ะไม่สามารถที่จะ re-enchant ได้ครับ off ไปแล้วก็ต้อง off เลยครับ เราต้องเลือกดีๆ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเราควรจะ option อะไรบ้างในสายอาชีพที่ผมเล่นครับ ก็ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมขึ้นมาได้เลยครับ แล้วเลือกยกเลิก มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ครับ ผมยกตัวอย่างนะวันนี้ครับ ผมจะแลกมีด Solid Edge ให้เพื่อนๆดู ซึ่งเป็นมีดของ hypernovice สายกายภาพ ที่เพิ่มพลังของ skill Double Bowling Blast แล้วก็ Sonic Bow นั่นเองครับ เราต้องใช้ในส่วนของ Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชิ้น Clock Gear สิบ ชิ้น แล้วก็สุดท้ายมีดที่ชื่อว่า Fortify Edge หนึ่ง ชิ้นครับ มีดตัวนี้ drop ที่ Niflheim ชั้นหนึ่งเนาะ ถ้าใครไม่สะดวกไปล่าเองก็ซื้อใน Prontera เลยครับ ผมก็ซื้อมาในราคาแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนี่เท่านั้น ส่วนของ Clock Gear เนี่ยหาได้จากการเอา Lead สิบห้า อันมาแลกครับ ซึ่ง Lead ตัวนี้นะครับ drop จาก monster ในดัน Clock Tower Basement นั่นเองลำดับถัดมาครับก็จะคือการแลกเปลี่ยนอาวุธ Precision ครับ ก็จะคล้ายๆกับอาวุธ Solid เลย ในส่วนของอาวุธ Precision นะครับ ผมขอยกตัวอย่าง Precision Root ตัวนี้ขึ้นมาครับ เพิ่มในส่วนของ Skill Rose Blossom แล้วก็ Rhythm Shooting ครับ โดยที่อาวุธตั้งต้นของมันเนี่ย drop จากดัน สิบเจ็ดจุดสอง ครับ ที่เราลงไปทำ quest บี พี กันครับ ที่มันอยู่ชั้นสี่อะแต่ผมไม่แน่ใจมันชื่อดันอะไรครับนะตอนนี้ผมนึกไม่ออก ส่วนอาชีพที่เหลือก็คล้ายๆกันครับ อาวุธตั้งต้นที่จะเอามาแลกมันก็จะ drop จากดัน สิบเจ็ดจุดสอง ครับ โดยถ้าเพื่อนๆหาอาวุธที่เพื่อนๆอยากจะแลกไม่เจอ ให้เพื่อนๆกดคุย เอ็น พี ซี แล้วยกเลิกไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้เป็น Precision ต่อมาเป็นวิธีการแลก Lead to Clock Gear ใช่ไหมครับ ต่อมาผมกดยกเลิกอีกทีนึง มันก็จะกลับมาเป็น Solid ครับ และสุดท้ายมันก็จะมาโผล่ในส่วนของหน้าแลกอาวุธ Wicked ครับ โดยการที่เราจะมาแลกอาวุธ Wicked นะครับ อาวุธตั้งต้นมันจะ drop อยู่ที่ดัน Nif หนึ่งแล้วก็ Niflheim ชั้นสองนั่นเองครับใครเล่นอาชีพไหนก็ลองมาเลือกเลือกดูแล้วก็มาแลกกันได้ครับ เมื่อเรามีวัตถุดิบพร้อมนะครับ เราก็แลกอาวุธของเรามาได้เลยครับผม ต่อมาก็คือวิธีการ enchant ครับ เราต้องใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Clock Tower Regular ตัวนี้มาทำการ enchant อาวุธที่เราแลกมาครับ โดยตัวนี้จะแลกมาจาก Clock Gear หนึ่งอันแล้วก็ Lead สิบห้า อันครับ โดยวิธีการ enchant นะครับ เราจะสามารถ enchant ได้ในช่องที่สี่แล้วก็ช่องที่สามครับ โดยช่องที่สี่เราสามารถเลือกได้สองกรณี กรณีแรกก็คือสุ่มรับ enchant ครับ กรณีที่สองก็คือเลือกรับ enchant โดยทั้งสองกรณีนี้จะเป็นการ option แบบ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเราเลือกกรณีสุ่มรับ Enchant ครับ มันจะใช้ lead แค่ สิบ อัน แล้วก็เงิน ห้าหมื่น เซนี่ แต่ถ้าเราเลือกการันตีสล็อตที่ สี่ ครับ จะใช้ในส่วนของ lead หนึ่งพันห้าร้อย อัน Clock Gear ห้าสิบ อัน เงิน ห้า ล้านเซนี่ครับคือในส่วนของตาราง Enchant ในช่องที่ สี่ ครับ ก็จะมีในส่วนของ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค Delay After Attack ครับ Variable Cast Time Delay After Skill แล้วก็สุดท้ายเป็นในส่วนของ Clockwork พี โอ ดับเบิลยู ครับ ซึ่งถ้าใครเล่นในส่วนของสายกายภาพอ่ะ ผมแนะนำให้ออฟในส่วนของ พี โอ ดับเบิลยู เพราะทุกๆการตีบวกของอาวุธนะครับ มันจะได้ค่า พี เอ ที เค ขึ้นมา สาม เลย ถ้าอาวุธเราบวก สิบ ก็ได้ พี เอ ที เค สามสิบ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ Enchant การันตีสล็อตช่องที่ สาม ครับ ก็จะใช้ในส่วนของ Shadow Deacon หนึ่งพันห้าร้อย อัน Silurium หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน แล้วก็ Clock Gear หนึ่งร้อยห้าสิบ อันครับ ส่วนออปชันเนี่ย มันก็จะเป็นออปชันพิเศษประจำอาชีพเลยครับ เรายกตัวอย่างจากมีดที่เราแลกมา มันจะชื่อออปชันว่า Double Bowling Bar Turning Device ครับ เพิ่ม Damage Skill Double Bowling Bar ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติมีแค่นี้จบครับ แต่ที่มันจะดีขึ้นคือเราต้องเอาอาวุธไปเกรดครับ ถ้าเป็นเกรด D ครับ เพิ่ม Damage Double Bowling Bar ขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเกรด C เพิ่ม Damage กายภาพต่อศัตรูทุกขนาด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เกรด B เพิ่ม Damage Skill Double Bowling Bar ขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเกรด A ครับ เพิ่มขึ้นไปถึงอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยรวมถ้าเราเกรดได้ถึง A ครับ เราจะเพิ่ม Damage Skill Double Bowling Bar ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางกายภาพศัตรูทุกขนาด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอาชีพที่เหลือเนี่ยก็ให้รบกวนเพื่อนๆมาดูเอาเองหน้าเว็บไซต์ละกัน เพราะแต่ละอาชีพมันก็ค่อนข้างมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปครับ ส่วนวิธีการออปชันอาวุธนะครับ ก็ง่ายๆเนาะ กดดับเบิลคลิกในส่วนของ Clock Tower Regulator ตัวนี้ขึ้นมาครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกในส่วนของการันตีครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ Clockwork Device พี เอ ที เค ครับ มันก็จะใช้ในส่วนของ Lead พันห้าร้อย แล้วก็ Clock Gear ห้าสิบ อย่างที่ผมได้แจ้งไปก่อนหน้าครับ เมื่อเราออปช่องที่สี่เสร็จแล้ว เราไปทำช่องที่ สาม มันก็จะเป็น interface แบบนี้เหมือนกันครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็คงเอาไว้ประมาณเท่านี้เนาะ เราก็เรียนรู้กันทุกรายละเอียดและเกี่ยวกับ Clock Tower Basement ครับ ที่เหลือก็ให้เพื่อนๆ enjoy กับการลงไปฟาร์มณช่วงเวลานี้นะครับ ก่อนที่เขาจะปรับในส่วนของเลือดมอนสเตอร์ ถ้าใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หลังลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ